ส่วนกรีฑาเปิดฉากชิงชัยอย่างเป็นทางการวันแรกแล้วนะคะในการแข่งขันกีฬาโรงเรียนกีฬาแห่งประเทศไทยที่จังหวัดอุบลราชธานีไปติดตามได้จากรายงานค่ะ
อุบลราชธานีเกมส์ในวันนี้ไฮไลท์อยู่ที่กรีฑาในรายการวิ่งร้อยเมตรชิงเจ้าลมกรดในรุ่น สิบแปด ปีหญิงธริกาสาผุยธรรมลมกรดสาวเยาวชนทีมชาติจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดชลบุรีในลู่วิ่งที่ หก ออกสตาร์ทไม่ดีแต่ยังเร่งฝีเท้าแซงสี่คนเข้าเส้นชัยเป็นที่หนึ่งเวลา สิบสองจุดศูนย์หนึ่ง วินาทีคว้าเหรียญทองได้สำเร็จโดยล่าสุดธริกาคว้าเหรียญเงินกีฬาเยาวชนแห่งชาติที่ชลบุรีเป็นเจ้าภาพด้วยเวลา สิบสองจุดสามแปด วินาทีเหรียญเงินและเหรียญทองแดงเป็นของโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร จากนั้นวิ่งร้อยเมตรรุ่น สิบแปด ปีชายกวินช่วยแก้วจากโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานครในลู่ที่สามวิ่งตีคู่มากับธีรพงษ์สงกลิ่นจากโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครศรีธรรมราชและเป็นกวินที่เฉือนเข้าเส้นชัยเป็นคนแรกเวลา สิบจุดหกสาม วินาทีคว้าเหรียญทองแรกกรีฑาระยะสั้นให้กับโรงเรียนกีฬากรุงเทพมหานคร ส่วนแฮนด์บอลรอบแรกรุ่น สิบสี่ ปีชายโรงเรียนกีฬาจังหวัดอุบลราชธานีเจ้าภาพในเสื้อแดงพบกับโรงเรียนกีฬาจังหวัดนครนายกเกมนี้เด็กปั้นสายเลือดใหม่ของเจ้าภาพเดินหน้าทำประตูอย่างสนุกเอาชนะขาดลอย สามสิบเอ็ดต่อสิบหก คว้าชัยสองนัดรวดขึ้นเป็นทีมนำของตาราง สำหรับในวันพรุ่งนี้อุบลราชธานีเกมส์เข้าสู่ครึ่งทางของการแข่งขันและมีชิงเหรียญทองจากกรีฑาหลายรายการในสามรุ่นอายุเอกชัยเชื้อรบถ่ายภาพนิติพันธ์สมบุติรายงานจากจังหวัดอุบลราชธานีครับ